แน่นอนที่สุดครับในการฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้การแก้ไขปัญหาทางการเมืองก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันทำต่อไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คงจะจำได้นะครับ เราผ่านการอภิปรายทั่วไปของรัฐสภาและผมเองก็ได้ขอให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือท่านประธานรัฐสภาได้ร่วมกับทางคณะกรรมการประสานงานหรือวิปของทั้งสามฝ่าย ทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านทั้งวุฒิสภาในการที่จะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดนะครับ บัดนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าการดำเนินการก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์และก็เมื่อวานที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สองชุดเรียบร้อยทั้งสองชุดก็จะมีองค์ประกอบที่มีทั้ง ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภาซึ่งก็ได้ มีการคัดสรรหรือเลือกตั้งกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านที่ผ่านมานี้นะครับที่ผมเองก็ได้เข้าไปร่วมฟังการอภิปรายทั่วไปของวุฒิสภาด้วย นั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการสองชุดซึ่งมีสามฝ่ายและผู้ทรงคุณวุฒิส่วนหนึ่ง มาทำหน้าที่ชุดแรกก็คือการมาประมวลเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่มีการ แก้ไขปัญหาของการชุมนุม เมื่อช่วงสงกรานต์ อีกชุดหนึ่งก็คือจะมาดูในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาในทางการเมือง ซึ่งเป็นการหาทางออก อาจจะคาบเกี่ยวไปถึงเรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญและการแก้ไขกฎหมายหรือการปฏิรูปการเมืองโดยรวมด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงจะเริ่มต้นทำงานได้นะครับโดยเร็วแล้วก็ผมเองก็ได้ ขอให้ทางคณะกรรมการทั้งสองนะครับผ่านทางท่านประธานรัฐสภาว่าให้กรรมการทั้งสองนั้นได้ เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม ในการทำงานตรงนี้ให้มากที่สุด ในส่วนของรัฐบาลเองนะครับเมื่อทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองไป รัฐบาลเองก็จะทำงานผ่านคณะกรรมการชุดนี้เพราะว่าถือว่ารัฐบาลก็มีตัวแทนในฐานะสสหรือตัวแทนของพรรคการเมืองในซีกของรัฐบาลอยู่แล้ว แต่ในส่วนของเรื่องเหตุการณ์นั้นรัฐบาลจะมีคณะกรรมการต่างหากนะครับอีกชุดหนึ่ง ซึ่งมาดูแลในเรื่องของการประมวลเหตุการณ์แล้วก็เข้าใจว่าภายในประมาณเที่ยงของวันนี้นะครับก็จะมีการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาหนึ่งเว็บไซต์นะครับก็คือ fact report dot go dot th ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่จะได้ประมวลเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็จะได้ชี้แจงข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับรวมทั้งถ้าใครมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็คงจะสามารถที่จะเสนอผ่านมายังรัฐบาลคณะกรรมการประมวลเหตุการณ์เพราะว่ารัฐบาลต้องการให้เกิดความโปร่งใสในทุกๆเรื่องในทุกๆกรณีเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของรัฐบาลจากการแก้ไขปัญหาการชุมนุมในช่วงสงกรานต์นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะเบาบางลงไปคือเรื่องของวิกฤตการเมืองอย่างที่ท่านนายกได้พูดไปช่วงเมื่อช่วงแรกนะฮะเรื่องของการตั้งกรรมการขึ้นมาสองชุดเป็นเรื่องของสภาก็จริงแต่ว่าทางรัฐบาลเองมุ่งหวังกับคณะกรรมการสองชุดยังไงบ้างฮะ
คือถามว่าเบาบางลงไปเนี่ยผมก็ต้องต้องตอบนะครับว่าจริงๆก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทย
อืม
นะครับผมได้แสดงจุดยืนชัดเจน
ครับ
ว่าใครที่มีความเห็นที่แตกต่างในเรื่องประชาธิปไตยนะครับใครที่เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับแล้วก็ เข้าใจว่าก็มีการประกาศที่จะชุมนุมกันอีกในสัปดาห์หน้านะครับ
ใช่ครับ
จะวันที่หกหรือวันที่สิบหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ก็ถ้าอยู่ในกรอบนะครับเหมือนกับการชุมนุมครั้งสุดท้ายที่สนามหลวง
ครั้งเดียวแล้วก็เลิกครับ
หลังจากที่มีการยกเลิกพรกไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยผมรับฟังแล้วก็จะมาดูว่ามันมีประเด็นอะไรนะครับถ้าคิดว่ามันเกิดจาก
ครับ
ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนก็ชี้แจงถ้าคิดว่ามันเป็น เรื่องที่รัฐบาลต้องมาปรับปรุงแก้ไขเราก็รับมานะครับถ้าบางเรื่องมันเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างก็ต้องให้ยอมรับความแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องไม่มีเรื่องของความรุนแรงต้องไม่มีเรื่องของการ ลุกลามไปถึงสถาบันหลักของชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็ ก็ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะเริ่มบรรยากาศก็จะดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่ได้ย้ำไปในตอนต้นนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีวันสำคัญมากมายของคนไทย
ครับ
นะครับอยากจะหลอมรวมจิตใจของคนไทยกัน แล้วก็มีเริ่มมีกิจกรรมขององค์กร ภาคเอกชนที่เขาทำกันเอง
ครับ
ในการรณรงค์ในเรื่องเหล่านี้ด้วยนั้นผมก็หวังว่าเหตุการณ์ก็จะเริ่มคลี่คลายไปส่วนการทำงานของกรรมการของสภาเนี่ยครับ ก็เป็นกรรมการที่มีหลายฝ่าย นะครับแล้วก็คงจะทำงานบนความเข้าใจดีว่ามีความคาดหวังอยู่
ครับ
ว่านี่คือจุดแทบจะเรียกว่าจุดจุดศูนย์กลางหรือจุดหลักของการคลี่คลายปัญหาเหล่านี้
อืม
นะครับหน้าที่รัฐบาลก็คือหนึ่งให้ความร่วมมือ
ครับ
กับกรรมการนะครับอย่างกรรมการประมวลเหตุการณ์เนี่ยรัฐบาลก็ต้องพร้อมที่จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้คนไปชี้แจงแถลงสิ่งใดที่เป็นข้อสงสัยทั้งหมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ต้องทำแน่นอน ส่วนกรณีของไอ้ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรเนี่ยนะครับก็แต่ละพรรคการเมือง ก็รวบรวมประเด็นกันอยู่นะครับส่งเข้าไปก็มีการไปพูดคุยกัน
อืม
นะครับแต่ว่า ในช่วง สอง สองสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงคนที่พูดถึงว่าการแก้ปัญหาตรงนี้คงไม่ใช่แก้ปัญหาให้กับนักการเมือง
ฮะ
นะซึ่งอันนี้ผมก็ได้ย้ำในที่ประชุมวุฒิสภานะครับว่าว่ามันมันต้องเป็นเรื่องการแก้ปัญหาให้กับสังคมโดยรวม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นนี่สำคัญ
อืม
นะครับในส่วนของพรรครัฐบาลก็ดีและผมเชื่อว่าในส่วนพรรคการเมืองอื่นๆและวุฒิสภาเนี่ยคงไม่มองข้ามตรงนี้ไป
อืม
นะครับเพราะว่าการสร้างความปรองดองในการวางกติกาทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าเป็นที่พอใจของนักการเมืองแต่ประชาชนไม่พอใจเนี่ย
อืม
มันแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมยังมั่นใจว่ากรรมการทั้งสองชุดก็จะตระหนักถึงถึง ความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนก็จะเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการต่อไป
ครับอย่างกรณีที่คณะกรรมการที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของการสลายการชุมนุมถ้าเกิดว่ามีข้อสรุปออกมาเสนอให้รัฐบาลรัฐบาลจะดำเนินการอย่างเช่นถ้าเกิดบอกว่าเจ้าหน้าที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ก็ก็ต้องมาดูเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหนปฏิบัติการอย่างไรแล้วก็ทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างอย่างกองทัพเนี่ยท่านผู้บัญชาการก็บอกกับผมแล้วว่าถ้ามันมีตรงไหนก็ต้องไปสอบนะฮะหาข้อเท็จจริงกันออกมาครับ
ครับ อืม ครับ